สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะกระแสอุตสาหกรรมอาหาร รายการที่จะมาเกาะติดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารในทุกวันศุกร์อย่างนี้กับน้องปองค่ะ หลังจากที่รัฐบาลไทยได้มีประกาศเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศโดยไม่ต้องกักตัวในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น วันนี้น้องป๋องจะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวเดินทางเข้าประเทศไทยกันค่ะ ผู้เดินทางจาก 46 ประเทศที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไทย จะต้องพำนักในประเทศนั้นๆ อย่างน้อย 21 วันค่ะ ยกเว้นบุคคลที่ถือสัญชาติไทย โดยผู้เดินทางจะต้องลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass ค่ะ ก่อนการเดินทาง ผู้เดินทางจะต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เอกสารการจองเที่ยวบิน 2. ใบรับรองการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์อย่างน้อย 14 วันก่อนเดินทาง 3. ผู้ที่เคยติดเชื้อภายใน 3 เดือน จะต้องได้รับวัคซีนที่ได้รับอนุมัติอย่างน้อย 1 โดสภายใน 14 วันก่อนเดินทาง 4. ใบรับรองแพทย์ที่มีผล RT-PCR ระบุว่าตรวจไม่พบเชื้อโควิด ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง 5. เอกสารการชำระเงินยืนยันการจองที่พัก HHA Plus หรือ AQ และผลการทดสอบ RT-PCR 6. กรมธรรม์ประกันภัยที่มีความคุ้มครองไม่ต่ำกว่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ เมื่อเตรียมเอกสารครบถ้วนก็พร้อมออกเดินทางกันได้เลยค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงสนามบินแรกในประเทศไทย ผู้โดยสารจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และนำเอกสารให้กับสาธารณสุขตรวจสอบค่ะ เมื่อผ่านการตรวจคนเข้าเมืองมาแล้ว ให้ไปยังจุดนัดพบเพื่อขึ้นรถ เพื่อเดินทางไปยังโรงแรมที่พักค่ะ เมื่อถึงโรงแรม ผู้เดินทางจะต้องตรวจ RT-PCR และพำนักอยู่ในโรงแรมจนกว่าจะได้รับผลตรวจอย่างเป็นทางการ หากมีผลเป็นลบ ผู้เดินทางก็สามารถเดินทางทั่วประเทศได้ โดยไม่มีข้อจำกัดเลยล่ะค่ะ แต่ถึงแม้รัฐบาลจะประกาศให้สามารถเดินทางเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัวแล้วนั้น แต่ในแต่ละช่วงเวลาจะมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ให้เหมาะสมให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมทั้งยังมีการประเมินผลการเข้าราชอาณาจักรทุก 1-2 สัปดาห์ให้สอดคล้องกัน เพื่อเป็นการพิจารณาความเหมาะสมของประเทศต้นทางด้วย ผู้เดินทางจะต้องติดตามประกาศจากรัฐบาลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องป๋องต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ